พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับการรักษาเป็นการเร่งด่วนในโรงพยาบาล ด้วยทรงมีปัญหาทางด้านการหายพระทัย พระอาการโดยรวมยังทรงตัว ทั้งนี้ไม่มีรายละเอียดแน่ชัดว่าเกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยหรือไม่ นี่คือส่วนหนึ่งของข่าวลือที่กระเพื่อมอย่างหนักในสังคมออนไลน์ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา เกี่ยวกับพระพลานามัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แน่นอนว่าในฐานะพระประมุขทุกสิ่งอย่างรายล้อมพระองค์ล้วนเป็นสิ่งที่น่าสนใจและติดตามในแง่มุมของประชาชน โดยเฉพาะเรื่องพระพลานามัย ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนี้ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ในกระแสสังคม ไม่ว่าประชาชนฝั่งไหนต่างให้ความสนใจทั้งสิ้น ทุกฝ่ายต่างรอคอยว่าจะมีข่าวหรือแถลงการณ์ใดๆออกมาอย่างเป็นทางการหรือไม่ Royal World Thailand ได้รับการติดต่อจากข้าราชการจากหน่วยงานราชการในพระองค์ ว่าด้วยเรื่องกระแสข่าวดังกล่าว ได้รับคำตอบสั้นๆแบบกระชับว่าทุกอย่างยังปกติ ทั้งในราชสำนักและโรงพยาบาลที่ถูกกล่าวถึง ยังไม่มีการเคลื่อนไหวที่น่าตึงเครียดและผิดสังเกตทั้งสิ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งปีนี้จะทรงเจริญพระชนมพรรษาปีที่ 69 ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทรงถูกพูดถึงเกี่ยวกับพระพลานามัยที่ดูอาจไม่ค่อยสู้ดีนัก ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา เนื่องด้วยมีหมายพระราชกิจติดต่อกันนับ10หมาย ชาวเน็ตจำนวนไม่น้อย ได้เห็นจากวิดีโอคลิปของประชาชนที่ถ่ายไว้ขณะรับเสด็จ รวมทั้งภาพการถ่ายทอดสด ทำให้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีสีพระพักตร์และการทรงพระองค์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก มีเซเล็กน้อย ขณะทรงพระดำเนิน นับตั้งแต่นั้นมาจึงเริ่มมีการตั้งประเด็นเรื่องพระพลานามัยขึ้นมา โดยเฉพาะช่วงการแพร่ระบาด ซึ่งทูลกระหม่อมทรงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ถึงการที่ทรงหละหลวมในการป้องกันการแพร่ระบาด อาทิ ไม่ทรงแสดงถึงการรักษาระยะห่างทางสังคม ให้เป็นตัวอย่างแก่ประชาชน อีกทั้งแทบไม่ทรงหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะเป็นต้น แหล่งข่าวในราชสำนักได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระพลานามัยว่า เบื้องต้น ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการหายพระทัยบางครั้งเท่านั้น แต่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง และยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับโควิดแต่อย่างใด ในช่วงที่ทรงงดพระราชกิจเกือบทั้งเดือน ในช่วงการป้องกันการแพร่ระบาดนั้น ได้รับข้อมูลว่า ทรงมีกำหนดการออกพระกำลังพระวรกายในช่วงเย็น พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความคืบหน้า การปรับปรุงพื้นที่ โครงการโคกหนองนา ณ พระที่นั่งวิมานเมฆด้วย ในช่วงโควิดระบาดนี้ จึงนำมาซึ่งกระแสข่าวทางออนไลน์มากมาย ว่าทรงมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด หรืออาจทรงติดแล้ว อย่างไรก็ดี หลายฝ่ายเชื่อว่า หากมีพระอาการประชวรในระดับที่น่าเป็นห่วง สำนักพระราชวังหรือหน่วยราชการในพระองค์ ย่อมต้องออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการให้ทราบโดยทั่วกันอยู่แล้ว หากทว่าขณะเดียวกัน ประชาชนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่า ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเผชิญกับกระแสและภาพลักษณ์ด้านลบมาตลอดอยู่แล้ว จึงทำให้เชื่อว่า ราชสำนักตั้งใจปิดข่าวเรื่องนี้สู่สาธารณะ นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวเกี่ยวกับการถวายฉีดวัคซีน ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งการแพร่ระบาดหนักในเขตพื้นที่ประทับเอง จนอาจนำไปสู่ ดุสิราชคลัสเตอร์ ข้าราชการในหน่วยราชการในพระองค์ ได้ปฏิเสธและไม่แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ ราชสำนักมิได้มีหน้าที่ในการชี้แจงแก้ข่าว กระทั่งมีการชี้แจงแก้ข่าวหลังจากมีกระแสข่าว ห้ามประชาชนงดชูป้ายไฟรับเสด็จ เมื่อช่วงเดือนมีนาคม 2564 ที่ผ่านมา นับเป็นครั้งแรกที่มีการแก้ข่าวอย่างเป็นทางการ ในปัจจุบันนี้ ราชสำนักมีการทำงานอย่างกระชับและรัดกุมมากขึ้น เพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ และเพื่อให้ประกอบพระราชกรณียกิจเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยดี
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระ เจริญ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญครับ ทรงพระเจริญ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  บุญหลง